เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมศักดิ์อ่อนอ้น ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ รับเชิญจากนายเกียรติชัย ปฐมวัฒนกุล ประธานมูลนิธิไท่หลินเทิดคุณธรรม มาร่วมงานเฉลิมฉลองพระมหาโพธิสัตว์กษิติครรภ์ประทับฐาน ณ สถานธรรมไท่หลินสอง บ้านหนองหลวงพัฒนา ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยดอกเตอร์สุทธิสา สุภานุสรณ์ กรรมการของมูลนิธิ และเป็นจิตอาสาสถานธรรมไท่หลิน ประสานงานมีกิจกรรมมากมายครับวันนั้น มีทั้งการแสดงตีกลองสะบัดชัย คีตะมวยไทย จากโรงเรียนวัดเสาหิน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีชมรมออกกำลังกายมาร่วมเต้น เต้นรำจังหวะต่างๆ ให้ได้รับชมกัน แล้วคุณศิรนุชอ่อนอ้น ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะช่างฟ้อนของชมรมลูกเสือชาวบ้าน ก็นำสตรีนักช่างฟ้อนเนี่ยมาร่วมแสดงฟ้อนเล็บร่วมกับสตรีในอำเภอต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ แต่งตัวสวยงามมาร่วมฟ้อนท่ามกลางผู้มาร่วมงานคับคั่ง ซึ่งในวันนั้นอากาศดีมาก แสงแดดจัดจัดจ้าน แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ ช่างฟ้อนคือมีภูมิคุ้มกันอย่างดีละ เติมครีมกันแดดมาอย่างพร้อม เรียกว่างานเนี้ยสู้เต็มที่ เอาละครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ฟ้อนตำบลแม่ริม อำเภอแม่ริม กลุ่มช่างฟ้อนวัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม กลุ่มช่างฟ้อนผู้สูงอายุวัดแม่ริม อำเภอแม่ริม กลุ่มช่างฟ้อนสตรีตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม กลุ่มช่างฟ้อนพื้นเมืองครูติ๋ว อำเภอแม่แตง กลุ่มช่างชมรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และการแสดงพื้นบ้าน ตำบลสันผีเสื้อ อำ ให้นักแสดงนะคะได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อย ค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถหมายเลขเจ็ดกไก่ทถุงหกเจ็ดสามศูนย์กรุงเทพ
ช่วยรถมาสด้านะคะเจ็ดกท เจ็ดกทนะคะ ช่วยมาย้ายรถให้หน่อยค่ะหกเจ็ดสามศูนย์ค่ะ有道金或是贵宾的车七六三零，请麻烦来移开。
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ